สวัสดีครับผมดีเจบอมจกมกขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร Happy นะฮะวันนี้บอมขอพาท่านผู้ชมนะฮะมาที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะและที่เห็นตอนนี้นะครับบรรยากาศที่เย็นหนาวเหน็บมากมายเลยทีเดียวนะฮะที่นี่อยากให้ท่านผู้ชมนะฮะมาพบกับเสนอตอนอ้อยพันธุ์ขอนแก่น ยี่สิบห้า ไร่เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของไร่กันนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของไร่กันดีกว่าฮะณตอนนี้นะครับเดินตามมาเลยมาเดินมานะครับถอยครับอย่าอย่าหลบครับอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมจะไปหาเจ้าของไร่นะดูดูนะไหนเจ้าของไร่อยู่ไหนครับ เจ้าของไร่ครับ อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
อ้าวแล้วไม่ทักผม <laughs> สวัสดีพี่สิงห์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่วัดดี้สวัสดีนันเล่นะครับแล้วก็ลุงเพียรและคุณลุงของพี่สิงห์ด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ ครับ ครับผม
นะฮะและตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่กี่ไร่
ยี่สิบห้าไร่ครับ
ยี่สิบห้า ไร่นะครับเกิดการ happy อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราต้องขอแนะนำตัวก่อน
ห้อง สวัสดีครับผมคำสิงห์สิริพรทุมครับ เป็นเจ้าของไร่ยี่สิบห้าเอ้ยเจ้าของไร่
เจ้าของไร่
เจ้าของแปลงนี้ยี่สิบห้าไร่ครับ
อ่าเจ้าของแปลงนี้ยี่สิบห้าไร่คือไร่
ไร่อ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามครับ
อ่าไร่อ้อยพันธุ์ขอนแก่น
ครับ
<laughs> นะฮะพันธุ์ขอนแก่นของเรานะครับเราก็จะให้นะครับท่านผู้ชมนะไปพบกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาอีกท่านหนึ่งคือ
ครับ
ผู้เปิดศูนย์
ครับ สวัสดีครับผมบัณฑิตบำรุงไทยครับ
นะ
เจ้าของศูนย์บุรีรัมย์ครับ
ครับผมนะครับนี่คือเจ้าของศูนย์คือพี่บัดดี้และผู้แนะนำ
ครับ ผู้แนะนำ
อ่าลุงเพียร
ลุงเพียร
ลุงเพียร
ลุงเพียรครับ
ลุงเพียร
แนะนำตัวครับ
ผม ลุงเพียร มูลผาครับ อยู่บ้านน้อยพัฒนาหมู่สิบหกพระเมนไทยลำไทรมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ลุงเพียรได้พาลูกชายมาด้วยหนึ่งคนลูกชายลุงเพียรปะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับไม่ใช่นะแล้วเป็นไรครับมายืนเฉยๆใครจะไปรู้แหมใส่เสื้อกล้ามเท่ด้วย
ผมเป็นลุงครับมันเป็นลุงลุงของคำสิงครับ
เป็นลุง
อ่าเป็นลุงคำสิง
เป็นลุงทำไมยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ อ๋อเป็นลุงฮะชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อเพชรพิมพะครับ
อ่าพี่เพชรพิมพะ
ผมเป็นลุงของ
บ้าน
เป็นลุง
ของคำ
อ่าของพี่สิงห์
อ่า
สิงครับ
อ่าครับครับครับ
เป็นลุงของพี่สิงห์นะครับ
บ้าน
ครับ
ครับ
หนองมะคาแต้บ้านเดียวกันกับคำสิงครับ
ครับผมนะฮะแล้วเนี้ย
ครับ
มาแอบทำไมแอบทำอะไร
แอบแอบดูอ้อยครับแอบ
อ่าแอบดูอ้อยไหนร้องเพลงอ้อยอ้อยไรอ้อยร้อง
ไร่อ้อยคอยช้ำหรือหรือจะไร่อ้อยอะไร
ไม่ใช่ ไรอ้อยแห้งเฉา
เพราะเจ้าไม่อยู่
พี่ทนอดสู้
เฝ้าดูเจ้ารุ่ง
อยู่ยามรุ่ง
สวมเพ
เพ
ช
ชรวงใหญ่
วงใหญ่
รอยู่
ในเมืองกรุง
อ่า
เงินกลิ่นหอมฟุ้ง
อ่ะ
ลืมบ้านมุงยาคา
อ่า แหมนี่คือไร่อ้อยนะที่แบบว่าร่าเริงกับเสียงเพลงอย่างชัดเจนนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับพี่สิงห์กับการใช้กอแก้วของเราครับ
ครับ ครับ ครับผมก็ภูมิใจที่ได้ใช้กอแก้วครับก็รู้สึกว่าลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยอย่างมากเลยครับ ประหยัดเยอะด้วยครับ
อืม ประหยัดเยอะ
ครับแล้วก็ได้ผลดี
นะฮะ ได้ผลดีได้อะไรบ้างผลดีนั้น
ครับ ก็รู้สึกว่าอ้อยแตกกอแล้วก็เขียวนานด้วยครับ
ครับ
ก็ดีลดต้นทุน
แต่ก่อนมากแค่ไหน
แตกกอแล้วก็ลำใหญ่ด้วยครับ
ลำใหญ่
ครับก็รู้สึกว่าภูมิใจดีครับ
อืมแล้วมีอะไรมากกว่านั้นไหมครับ
ก็มี ก็ไม่ไม่ใช้ไม่มากนะครับก็ลดต้นทุนของปุ๋ยนี่เยอะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ เยอะ
ครับก็รู้สึกครับเยอะ
เยอะมากเลย นะรู้สึก happy
ครับ happy ครับ
นะในรายการเกษตร Happy ของเราเรามาตรงนี้เพราะพี่สิงห์
ครับผม
happy
ครับผม
นะแล้วก่อนที่พี่จะ happy ได้เนี่ยตอนนี้พี่ก็ต้องหาผู้แนะนำ
ครับ ก็มีลุงเพียร
อ่า ลุงเพียร
ลุงเพียรเป็นคนแนะนำผมครับให้ใช้กอแก้วครับ
เป็นคนแนะนำ ครับลุงเพียรไปตื้อเขายังไงครับ
ครับผม มาสองสามครั้งก็ยังยังเฉยอยู่ว่า
ยังเฉยอยู่
เขาเรียกมาใช้กอแก้วก่อนโอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออ
อ่าฮะ ครับ
พอดีแฟนเขาไม่ใช่อีกชุด เล็กก่อน
ครับ
อ่า
พอใช้ดีแล้วโอ้โหรีบมาเอากันใหญ่เลยจ้ะสองสามครั้งเลย
ครับ
ใช้ดีคือลุงมาเห็นมา
อ่า
เออมาเห็น
มาเดินติดตามตลอด
ครับ
ครับมาโดน
ติดตามตลอดตาม
ไม่ทิ้งนะ
ผลงานตลอดไม่ทิ้งผล
กันตลอดตามกันตลอด
ครับไม่ทิ้งครับ
งานครับ
ไม่ทิ้งผลงาน
ครับ
ผมมา ถึงไม่มาผมก็โทรเข้ามาครับ
ครับ
ครับ
โทรเข้ามาอ้อยเป็นไงโอ้ดีดีดี
อืม
ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ชุดทดลองก่อนหรือว่าซื้อครับ
ทีแรกชุดทดลองก่อน
ทดลอง
ครับทดลองก่อนครับ
นิดนึง
กี่ชุด
ประมาณกี่ชุดประมาณ
ผมทดลองสามชุดครับ
สามชุด
สามชุด
ครับ
นะฮะในการฉีด
ครับ
ได้กี่ฉีดกี่ครั้งครับ
ขีด เดือนหนึ่งก็ขีดแค่สองครั้งครับ
เดือนหนึ่งสองครั้งก็คือสิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ครับ ครับสิบห้าวันครั้งหนึ่งครับ
ใช่ไหมฮะเกิดผลขนาดนี้ขึ้นมาได้นะตอนนี้อ้อยทั้งหมดกี่เดือนแล้ว
ครับผม ครับ ครับ ก็ประมาณ หกเดือนแล้วครับ
หกเดือน
ครับ
ตอนไหนละตอนไหน
อ่าตอนไหน
ตอนที่เท่าไหร่ละ
ตอนที่หนึ่งครับ
ตอนที่หนึ่ง
ตอนแรกตอนแรก
ครับตอนแรกตอนแรก
อ๋อตอนแรกเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับก็ทำการฉีดไปแค่สองครั้ง
ตอนแรกครับ ครับ
นะฮะโดยการแนะนำของลุงเพียร
ครับผม
นะฮะแล้วเหมือนกับว่าเขาจะไม่เชื่อไหมครับที่ลุงมาแนะนำ
ทีแรกเขาจะไม่เชื่อเนาะ
อือฮึ
พอดีเขามาใช้ปั๊บ ได้ประมาณเก้าวันหรือสิบวัน
ครับ
เขาก็มาเอาชุดสามพันไปเลยเช่นนี่
ครับ
อ๋อ
ก็เป็นไงเอาชุดสามพันไปเลย
ก็ชุดสามพันเลย
ครับ
อ่า
มั่นใจขึ้น
เอาเลยครับ
ครับ
คือ
มั่นใจ
มั่นใจขึ้น
มั่นใจนะหลังจากที่ได้ใช้ไปสองครั้ง
ผมก็เลยไป ครับผม
นะฮะเกิดการ
ก็ครับ
ปฏิกิริยากับอ้อยนะฮะในส่วนแรกเลยที่พี่เจอมันในอ้อย
ก็รู้สึกว่ามันดีครับ ครับ ครับ
ที่ทำการฉีดไปครั้งแรกพี่เจออะไรก่อน
เจอพวก ลำต้นพวกใบนะครับ
ไปดูกัน
ครับ
ครับผม
ไหนนะฮะไหนลำต้นนะฮะ
อ่าเข้าไป
อ่ะเข้ามาครับ ไหนครับไหนไหน นี่คือ
ครับนี่ลำต้นครับเนี่ย
อ่านี่คือลำต้น
ครับเนี่ย
อ่าครั้งแรกได้ใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่ใหญ่ครับก็ลำเพียวๆเล็กๆครับ
อ่า ลำเพียวๆเล็กๆนะฮะถึงขนาดนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ฉีดไปสองครั้งเอง
ครับผม ครับ ฉีดไปสองครั้งครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับตามภาพเลยนะฮะทำการฉีดไปแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับอ้อยก็ได้ถึงลำขนาดนี้
ครับ ครับ
นะฮะราคาขนาดนี้อยู่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะเขาคิดกันเป็นตันใช่ไหมฮะ
คิดเป็นตันครับ
ตันเท่าไหร่ครับเอาเมื่อก่อนก่อนเมื่อก่อนก่อน
เมื่อก่อนตันหนึ่งก็พันเอ็ดครับ
พันเอ็ด
ครับปีที่แล้วนะ
นะ อ๋อปี
อ่า
ครับครับ
ที่แล้วพันเอ็ดนะฮะเก็บเก็บไป
ครับ
พันเอ็ดพันเอ็ดครับ
แล้วเก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะ
ลำใหญ่ๆ
นะฮะแล้วก็มาตอนนี้
ตอนนี้ก็ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าราคาอ้อยมันจะเป็นยังไงครับมันมันขึ้นขึ้น
มันมันขึ้นขึ้นลงลง ขึ้น
ครับผม
ลงลงครับ
ขึ้นลงลง
อ๋อ
แต่ว่าเกษตรกรเนี่ย
แต่ก็แต่ก็คงจะเท่าเดิมแหละผมว่า
อ่า คือตัว
อ๋อ
ครับ
ราคามันจะอยู่สูสูสีเดิม
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะพอใจมากๆก็คือหนึ่งคือการแตกกอมัน
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
แต่กอครับผม
แตกกอดีใบขึ้นตรงสวย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใบใหญ่นะครับแล้วมันจะทำให้ลำเนี่ยมันออกมาใหญ่ตาม
แล้วมัน ลำมัน
ครับผม
ใหญ่ตาม
นะครับนี่คือ
นะฮะ
ครับ
เกษตรกรเขาจะชอบตรงนี้
อ่าและที่สำคัญใบ นะฮะ
ใบก็ใหญ่แล้วก็เขียวดีด้วยครับ
ใบใหญ่แล้วก็เขียวนะตามภาพนี้
นะ ครับผม
ครับ
เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วแมลงแมลงแมลง
แมลงก็ไม่มีนะครับ
ตัวฉกาจเลยเมื่อก่อนคืออะไรครับ
พวก เป็นอะไรเขาเรียก ต้นตายพายพายเขาเรียกพายครับ
มีมีพวกแคงเกอร์ไหมฮะ
เออมีครับมีแคงเกอร์พวกใบด่างใบอะไรแคงเกอร์ครับ
มีมีแคงเกอร์ นะฮะแล้วพอมาใช้กอแก้ว
ก็ก็หายครับ
จริงเหรอครับ
ครับจริงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นเรศ
ครับผม
พี่เคยเจอแคงเกอร์ไหม
เคยครับ
เคยมันเป็นตัวยังไงฮะ
แทงเกอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบ เรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็น
อ่ามันมันยังไงมันออกเป็นเหมือนคล้ายๆสนิมไหมเหมือน
เป็นสนิม
ใช่ครับ
พวกที่ขึ้นมะนาวไหม
ครับ ครับครับนั่น
ใช่ใช่
แบบนั้นใช่ไหมฮะอ๋อนะครับแล้วอันนี้ไม่มีแล้วเหรอฮะ
แหละแบบเดียวกันครับกับใบมะนาว ครับไม่มีแล้วครับเดี๋ยวได้
เพราะว่ากอแก้วของเรา
ครับ
เกิดการป้องกัน
ป้องกันป้องกันได้ระดับหนึ่งเลย
หรือ เออเพราะว่าบางคนเอาไปใช้อ่ากอแก้วผสมกับ
ครับ
ยาจับใบจับดอก
ครับ
อ่าซึ่งความจำเป็นไม่ต้องเพราะว่าอ่ากอแก้วเนี่ยเรามีสารจับใบอยู่แล้ว
ไม่ต้อง อืม
นะครับฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆ
ครับ
มันทำให้แมลงตายไหมอ่ะ
พอแล้ว คือมันไม่ถึงขนาดฆ่าแมลงนะเพราะมันไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
อ่าฮะ
ครับ
แต่ว่ามันจะไล่แมลง
ครับ
ไล่ระได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ
อืมก็คือเป็นเกราะป้องกัน
ครับ ครับ
อ่า
ถ้าตายบอมคงจะตายเทปแรกแล้วล่ะเพราะผมเคยกินให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ใช่เพราะ ครับ
ครับ
<laughs> นะ
ครับ
มันไม่มีตายไม่มีสารปลอดสารพิษอยู่แล้วอันนี้เราพูดตาม
ครับผม
ใช่ใช่
จริงๆนะฮะอ่าเรามาดูถึงดินครับผม
ครับ
ครับ
ดิน เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพี่พี่สิงห์
ดิน ดินก็ ดำเลื่อนซุยดีครับ
อ๋อดำล้วนซุยอ้าวไหนพี่พี่ลองควักมาให้ดูหน่อย
ครับ
ดินนะฮะ
นี่ดินครับนี่
กลัวเลย
ปึ๊บนะฮะ เมื่อก่อนดินเกิดแบบนี้ไหมครับผม
นี่ครับ
มันจะแน่น
มันมันจะแน่นมันไม่ซุยอย่างนี้นะครับเมื่อก่อน
นี่ฮะ อ่าดินจะไม่ร่วนซุยไม่ฟู
ครับไม่ร่วนซุยไม่
ครับ
อ่าฮะ
ครับ มันจะไม่ฟุยไม่อะไร
แบบนี้ ครับ
มันแข็งมันกระด้างแต่ก่อนครับ
อื
ครับแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามัน
ม
ร่วนซุยดำดี
ครับ
อืม
แล้วยังไงอีก
ครับก็รู้สึกดีใจครับถ้า
ดีใจ
ที่ใช้กอแก้วแล้วได้ผลครับ
อ๋อครับโอ้พี่มีเทคนิคการปลูกไหมเทคนิคการปลูกของอ้อย
ครับผม
อ่า
บอกท่านผู้ชมนิดนึงมีเคล็ดลับอะไรนิดๆนึงไหม
เทคนิคเนี่ย
ครับผม
อ่า
มีไหม
เทคนิคเราก็
ไม่เอาเทคโนอ่ะเอาเทคนิค
ถ้า ครับ ถ้าจะให้ผลดีเราก็ต้องฉีด
ฉีด
นาโนก่อนก็ได้ครับ
ฉีดกอแก้ว
ฉีดกอแก้วก่อน
ครับฉีดกอแก้วโอ้ย
แค่นั้น
ครับ
แล้ววิธีการปลูกไงพี่มีเทคนิคมีความลับอะไรไหมที่อยากจะบอกท่านผู้ชมไป มีไหม
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีก็ปลูกทั่วไป
ครับไม่มีก็ปลูกแบบทั่วไปครับ
ไม่เพราะ เพราะแกกลัวว่าถ้าบอกก็ไม่ใช่ความลับ
ธรรมดา
ครับ
นั่นไง
ครับ
มีความลับ
ก็ปลูกแบบทั่วไปครับ
อ่า
แล้วท่านผู้ชมมีความลับกับเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแงะต้องแงะออกมา
ครับ
ท่านผู้ชมไม่ไม่เคยมีความลับกับพี่สิงห์นะ
ไม่มีไม่มี
ครับครับ
อ่าไม่
ก็คือ
ครับ
พูดกันง่ายๆพี่สิงห์แกกำลังจะบอกว่าใส่ใจกับมัน
ครับ
อ่
ครับ
แล้วก็ใส่กอแก้ว
า
ใส่
กับมันจบ
ครับผมครับครับ
นี่คือเคล็ดลับเปล่า
เคล็ดลับแค่ใส่ใจกับใส่
อ่า
ครับ
กอแก้วจบ
อ่าขอได้ยินจากปากพี่
อ้าวใช่ไหม
ครับ ครับผม
เคล็ดลับของพี่คือ
คือ
ก็ใส่ใจแล้วก็ มันดูดูแลของมันก็เหมือน
ไม่ใช่ว่าฉีดเฉยๆ
ครับ ครับ
ฉีดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใส่ใจเลย
ไม่ใช่ฉีดอย่างเดียวไม่ใส่ใจดูแล
หายไปเป็นปี
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
เป็นเดือนไม่ได้ นะฮะต้องมีการเว้นวันกี่วันครับ
ครับ ครับมันก็ต้อง สิบห้าวันเราก็มาสิบวันหรือสิบห้าวันเราก็มาฉีดพ่นกอแก้ว
อ่าอ่านะครับ
เราจะได้ผลดีครับ
และฉีดอย่างไร
ฉีด
ฉีดอย่างไร
ฉีดใส่
คือฉีดแบบ
ฉีดแบบธรรมดาเนี่ยครับ
อ่าแบบธรรมดา
ครับ
อ่าขาไป
ใช้ถังพ่นครับ
ขาไป
ครับก็ฉีดพ่นไปแล้วก็กลับ
กลับด้วยเหรอ
ครับ
ไม่คุยแล้ว
ฉีดฉีดไปอย่างเดียวเนี่ย
เขาห้ามฉีกขากลับ
ครับ
อ๋อพี่พี่พี่บัดดี้ทราบใช่ไหมฮะเขาบอกเขาฉีกขา
อ่า
ครับ
กลับเนี่ยเปลืองใช่ไหม
ครับ
คือพี่สิงห์แกลักษณะการเดินของ
มันก็
อ๋อ
ก็
แกเนี่ยแกจะเดินเป็นวงกลมฉีดไปในทางหนึ่งขากลับนี่แกจะฉีดอีกทางหนึ่ง
ครับ ฉีดไปแล้วก็ ขี่ทางนึงครับ
อ๋ออีกทางหนึ่งทางฝั่งนู้น
อ่าความหมายคือแกไม่ให้เสียเที่ยว
ครับ ครับไม่ได้เสีย
ไม่ใช่ว่าขา
อ๋อ
เที่ยว
กลับนี่ฉีดซ้ำ
วนไปวนมา
ฮะท่านผู้ชมครับก็คือเป็นการฉีดขาไป
อ่า และขากลับนี่คืออีกร่องหนึ่ง
นะครับแล้วก็วนมาและอีกฝั่งหนึ่ง
นะครับ
อีกฝั่ง
โอ้
ครับ
หนึ่ง
โหฉีดทั้งหมดยี่สิบห้าไร่เนี่ยนะ
อ่า
ครับ
โอ้ใช้รถ
ไม่แต่มันฉีดไม่ยาก
ฉีดไม่ยากเพราะว่าเขา
ฉีดไม่ยากไปลองฝอย
ครับ ครับ
ครับผม
ๆยี่ห้าไร่แป๊บเดียวจริง
อื
แป๊บเดียวครับ
ม
ๆแป๊บเดียว
ไม่ไม่กี่นานนะครับ
นะฮะ ไม่ฉีดนานทีนี้เราอยากอยากจะดูสักต้นได้ไหมหักหักมาดูสักต้นได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ได้ไหมครับอ่ะไหนไหนไหนลองต้องให้พี่นเรศไหม พี่นเรศจัดการให้ผมที
เอาต้นนี้ไหม
อ่ะอ่ะลองดู
ครับเอาต้นนี้แหละครับ
เอาเอาสวยๆนะ
ลองดู อ่าลองดูครับ
อ่าเอาสวยๆเลยครับครับ
ท่านผู้ชมเราจะดูนะฮะถึงเนื้อในอ้อยนะฮะ
ครับ ครับ
พันธุ์ขอนแก่น
พันธุ์ขอนแก่นครับ
<laughs> ขอนแก่นอีหลีบอกครับ
ครับขอนแก่นอีหลีครับ
แม่นบอกครับ
ขอนแก่นสามครับขอนแก่นอีหลี
อ๋อของขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นสาม ครับ
ครับขอนแก่น
<laughs> นะครับเรามาดูด้านในกันก่อนที่จะไปดูเราดูตรงนี้ก่อนเลยนี่
ครับครับ
นี่รากนะฮะเกิดการนะครับขยาย
ครับ
นะฮะและอะไรอีกครับช่วยอธิบายให้บอมเข้าใจนิดนึง
ขยาย แล้วก็ลำใหญ่ด้วยครับ
ลำใหญ่
ครับ
นะฮะ
สมบูรณ์อวบดูดีด้วยครับ
สมบูรณ์ อวบ
น้ำหนักดี
นะน้ำหนักดี
แล้วก็ได้ความหวานดีครับ
ความหวานด้วย
ครับความหวานด้วย
ไล่อ้อยพวกนี้เอาไปทำน้ำตาล
ครับผม
นะฮะแล้วเรากินได้ไหมฮะ
กินได้ครับ
กินได้เอาละ
ครับ
อ่ามีเกียร์
เคลียร์ พี่ลองเคลียร์เลยนะลองให้พี่ อ่าเฮียเล่นะจัดการแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้เราจะทำการให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ดูนะเนื้อในกันนิดนึงนะครับผม
นี่ครับ
นี่นะฮะ อ่าชิมเลยพี่ผมให้พี่ชิมเลยได้เลยนี่
ฟันดีกว่า
นี่ นี่นะครับ
ดี
ทีมงานของพี่บัดดี้
ครับ
ทุกคน
ครับผม
ฟันเก่งทุกคนนะฟันไอ้ฟันดีทุกคน
อ่าฟันดีครับฮะ
ฟันดีทุกคนครับ
อ่าฟันฟันเนี่ยก็เก่งด้วยอ่าฟันดึงเปลือกอ้อยเก่งมากนะครับ
ฟันฟันดีทุกคนอ่า ครับ ครับ
ลงสีดี
ผม นะฮะ
ครับ
ลงสีดี
อืม
อ่า
เขาบอกจะกินอ้อยต้องกินตรงนี้ไป
กิน
กิน
ครับ
ทางบก
อะไรครับ
ตกน้ำตายกินทางปลายว่ายน้ำเป็น
ตัวตัวนี้มันหวาน
อ่านะครับ
กิน
แม่ นะฮะความสามารถพิเศษนี่สุดยอดเลยอร่อยไหมครับพี่อ่าดี
อร่อย
อ๋อครับครับ
โอเคนี่ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลยฮะ นี่ฮะคืออ้อยนะฮะพันธุ์ขอนแก่นนะครับซึ่งนะครับทำให้เกิดนะครับ
ครับ
ความเป็นเรียกว่าความสำเร็จนะฮะแล้วความ happy นะฮะของพี่สิงห์ณตอนนี้แล้วนะครับก่อนที่เราอยากจะให้นะฮะหลายๆคนได้ชิมกันนะฮะตอนนี้ผมอยากให้หลายๆคนนะได้รับได้ทราบนะครับว่าพี่สิงห์เนี่ยนะครับทำการติดต่อไปเนี่ยได้การให้สามารถให้คำปรึกษาได้ทั้งหมด
ครับผม ครับ ครับผม
ถูกไหมครับเพราะนั้นแล้วบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าของเราเนี่ยดีอย่างไรก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> พูดไม่ถูกตื่นเต้นนะพี่นะ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ครับก็
ตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
อ่ะบอกเบอร์ท่านผู้ชมมาบอกเบอร์ท่านผู้ชม
ครับ
เบอร์อ้าวลืม
เดี๋ยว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 ครับ
เบอร์บอกเบอร์ตัวเองไม่ใช่บอกเบอร์ท่านผู้ชมเพราะเราไม่รู้ว่าเบอร์
อ่า
ครับครับ
ท่านผู้ชมเบอร์
อ่าบอกโอ้โ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตัวแป๊บ
บอกเบอร์
ห
มันจำไม่ได้ครับ
ตัวเอง
พี่บัดดี้เข้าใจผมผิด
เดี๋ยว
ไม่ต้องบอกเบอร์เบอร์เบอร์พี่สิงห์
<laughs> บอกเบอร์พี่ให้ท่านผู้ชม
อ่าบอกเบอร์ท่านผู้ชมไม่ได้
ก็เบอร์ผมนี่แหละ
เออเบอร์
เบอร์อะไรครับ
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ลืม เบอร์เบอร์ลืม
ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวจะกำลังจะดูนี่แหละครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อกำลังจะดูครับโอเคครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูเบอร์ท่านอ่าพี่สิงห์นะครับกำลังกดแล้วนะครับนะฮะ โอ้พี่สิงห์ใช้ ไอโฟน เก้า ด้วยอ่ะ อืมโอ้โห ผมไม่เชื่อนะครับว่าเป็นลุงของพี่สิงห์เนี่ยฮะ ยังดูหนุ่มอยู่เลยอ่ะ นะฮะเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หันหน้ามาเลยเอาโทรศัพท์มาเลย
ศูนย์สามหนึ่งครับ
ศูนย์สามหนึ่ง เอา
สามห้าหนึ่งแปดครับ
สามห้าหนึ่งแปดครับครับ นะนะสามารถโทรหาพี่สิงห์ได้เลยนะพูดคุยเกี่ยวกับกอแก้วของเราได้
ครับ ครับผม ครับได้ครับ
นะวิธีการปลูกก็ได้
ครับผม
มีเคล็ดลับไหม น่ะแน่น่ะมีมีความลับแต่มีความลับ
ไม่มีเคล็ดลับครับไม่มีครับไม่มีครับ
<laughs> นะฮะมาอีกท่านหนึ่งนะผู้แนะนำนะครับคือพี่เอ้ยไม่ใช่ลุงเพียร
ลุงเพียรลุงเพียร
นะลุงเพียรนะครับก็นะฮะทำการแนะนำให้พี่สิงห์นะเกี่ยวกับกอแก้วทั้งหมดแล้วทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทำการปรึกษาลุงบ้างนะฮะในเบอร์โทรอะไรดีครับ
ครับ ครับ
ผมเพียร
ครับ
มูลผา
ครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
หกสามห้าสี่
หกสามห้าสี่ นะโทรหาลุงเพียรได้เลยนะครับลุงเพียรก็จะไปหาคุณถึงที่ แล้วก็ไม่ได้ไปหาครั้งเดียวไปหาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครั้ง
ครับ
นะเพราะลุงเพียรนี่ทำให้พี่
ประเสริฐครับ
<laughs> ลุงเพียรให้พี่ประเสริฐขึ้นมาณเวลานี้นะครับก็เกิดนะผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ขึ้นมา นะครับทำให้หลายๆคนได้ปรึกษาคุณลุงได้เลยใช่ไหมฮะอ่าและต่อไปนะฮะคือพี่บัดดี้นะซึ่งเป็นผู้เปิดศูนย์บุรีรัมย์
ครับ
ครับ
นะช่วยบอกท่านผู้ชมและแนะนำตัวให้นิดนึงครับว่าตอนนี้ศูนย์เราอยู่ตรงไหนบ้างแต่ต่อติดต่ออย่างไร
ครับ อ่าศูนย์บุรีรัมย์นะครับศูนย์กอแก้วบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ตรงเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับฝั่งขาเข้าเอ่อถ้าวิ่งเส้นบุรีรัมย์นางรองมาเนี่ยจะเจอสี่แยกเสนสิรินะครับตรงเข้ามาชิดซ้ายเลยครับก็จะเจอศูนย์ของเราศูนย์ของเราจะอยู่ก่อนถึงทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ร้อยเมตรครับ
อ่า
ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผมเบอร์อะไรครับ
ครับผมศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า
เก้าสี่เก้า
เก้า สี่ เก้า
หกเจ็ดหกห้าครับ
หก เจ็ด หก ห้า นะโทรหาพี่บัดดี้ได้เลยนะครับนะปรึกษาเรื่องกอแก้วนะหรือว่าไปศูนย์ไม่ถูกก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้นะพร้อมกับทีมงานนะครับสุดสวยสุดหล่อที่อยู่ที่ศูนย์เราอยู่แล้วนะนะครับวันนี้ผมดีเจบอมโจโมก็บอกว่าหมดเวลาลงแล้วนะครับเวลาน้อยนะพี่นะ
ครับ ได้ครับ โอ้เยอะแยะเลย ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะเพราะว่าอากาศตอนนี้นะฮะหนาวมาก เอาลุงไปไหนลุงโอ้โห
เย็นเย็น
เป็นไงแย่อะไรมาหลบหลังบอมนะ โอ้ยนะครับวันนี้นะฮะรายการของเรานะก็หมดลงแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่นะกับรายการเกษตร Happy นะครับฉลาดเลือกฉลาดใช้ต้องใช้กอแก้วสวัสดีครับ
ครับ
หัดเลย ไม่กล่าว
ทำไรครับ
เนี่ย
ทำไรลุง
โอ้อ้วนเบลอเบลาอย่างนี้มันน่ากินซะเหลือเกิน
โอ้โห โอ้โห อือหือโอ้โหเดี๋ยว
อร่อยหวาน
พี่สิงห์ไม่ได้ให้กินข้าวเหรอครับ
โอ้โห
เออทำไมถึงขนาดนี้เลยอ่ะ
สงสัยครับ
โอ้หวาน
สงสัยครับสงสัย
ลองไหม
ไหนไหนอีกทีนึงอีกทีนึงอยากอยากดูข้างในอีกอยากดูข้างในอีกดูการปอกฮะดูการปอกฮะสุดยอดเลยนะครับ
โอ้โห ครับ
นี่คือการปอกอ้อยนะครับด้วยฟัน โอ้โหเฮ้ยนี่ง่ายมากเลยนะ โอ้โห
เนื้อสอด้วย
เนื้ออะไรเขาเรียกอะไรนะ
เนื้อ
เนื้อสอ
เนื้อสอโอ้อร่อยไหมครับ
สอเนื้อสอครับ
หวาน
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 นะฮะรู้สึก happy ไหมครับ
ดีครับ
ดีครับไหนพูด happy ดังๆครับ
ยอดเลย
อ้าวหนึ่งสองสาม
Happy
happy
โอ้สุดยอด
<laughs>